สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หิมะตก วันนี้เป็นวันที่ 6 วันที่ 6เด้อจ้าวันที่ 6 เดือน 2 ปี 2022 เนาะ หิมะตกพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะพายุเข้า พายุหิมะตก มืดตื้อๆเลย หิมะตกพี่น้อง ป๊าด พุ่นน่ะ ตกแฮงอุบาทว์ ลมแฮงค่ะ ลมแฮง มองบ่เห็นเลยจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง คนไทยในต่างแดนมาหาเฮ็ดงานทำอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเจอบรรยากาศทางเมืองนอกเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หนาวแฮง จะมองบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะ มันถ่ายอยู่หน้าต่าง ถ่ายอยู่หน้าต่างจะบ่ค่อยเห็นภาพปานใดเนาะ เบิ่งจั่งซี้ก็จะมองบ่เห็นเนาะจ้ะ เบิ่งขอบหน้าต่างก็ฮู้แล้วว่ามัน เบิ่งนี่จ้ะ หิมะเด้นี่ สโนว์ หิมะสโนว์เด้นี่พี่น้อง เบิ่งมันตก ตกแฮงคือหยังนี่ ป๊าด มันคือฝนนี่ล่ะ มันคือจั่งฝนนี่ล่ะพี่น้อง มันตก คิดสิตกก็ตกเนาะ ว่าอยู่มันเป็นหนาวๆ มื้อนี้ เป็นบรรยากาศหนาวๆ จ้ะ เดี๋ยวก็เซาเลยนี่ คือจั่งฝนนี่ล่ะ เบิ่งอยู่ เบิ่งหน้าต่างเอาก็ได้พี่น้อง คือจั่งฝน แต่ว่าหากอันที่อยู่กระจกนี่มันสิคือฝนเนาะ แต่ว่าเวลามันเม็ดมันตกลงมา มันสิบ่แม่นฝนพี่น้อง ขอบคุณขอบใจทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจ เพราะว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงคลิป ปรับปรุงวิดีโอ ปรับปรุงช่องอยู่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นปกติเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งคลิปของจีไปก่อนเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศจั่งซี้ก่อนเนาะ แล้วก็จั่งค่อยเบิ่งคลิปที่จีเอาลงเนาะ ของน้องโตรงเบสเนาะจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ มืด มืดคือหยังนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย หิมะตก บ่คิดบ่ฝันเลยจ้ะว่าจะได้เห็นมื้อนี้ ตกแฮงเลยจ้ะ ตกอย่างแฮงเลย ตกอย่างแฮงเลยจ้ะ โอ้ย แนมเห็นบ่ แนมบ่เห็นเด้พี่น้อง มันเป็นหน้าต่างมันไหน หน้าต่างมันถืกฝนเนาะจ้ะ มันเป็นน้ำ มันก็เลยจะมองบ่เห็นเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเด้อจ้าเด้อ กะบ่ถิ่มกันเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้กำลังปรับปรุงคลิป ปรับปรุงช่องอยู่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะกลับไปทำคลิปเหมือนเดิมเด้อจ้า แต่ว่ากะให้เบิ่งให้ติดตามคลิปที่จีเอาลงซุมื้อนี้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ภายใน 30 วันนี่ล่ะจีคิดว่าเนาะ 30 กว่าวัน อาจจะกลับลงมา อาจจะกลับเอาคลิปมาลงได้ปกติเนาะจ้าเนาะ คันผ่านเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันมีปัญหาเนาะจ้า ช่องมีปัญหา เปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า โอ้ย ลม ลมแฮงแฮง หยุดแล้ว หยุดแล้วพี่น้อง ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ ขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คันตกแฮงกว่านี้อีก เดี๋ยวจะออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจจีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่ยังบ่ถิ่มกันเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าต่อไปอีกเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยเก่งการเว้าปานใดจ้ะ บ่เก่งการเว้าการจาปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าหากจีก็จะพยายามจะเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า
พายุหิมะเข้า